เจออีกปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับ อัลติสคันนี้ตัวนี้เป็นขาคันเร่งนะครับผมเพราะว่า โค้ดมันขึ้นอยู่ อย่างเดียวเลยนะครับก็คือระบบคันเร่ง เอ บี ไม่สัมพันธ์กันนะครับ เกิดความเสียหายก็คือ มีขาคันเร่งตัวเมื่อกี้แล้วก็ปีกผีเสื้อ ลิ้นเร่งนะครับนี่ลักษณะนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวนี้ แปะแล้วลองดูนะครับตัวนี้ยืมจากอู่ทีมงานมาเป็นของยาริสนะครับผม ซึ่งเขาใกล้เคียงกันนะครับผม จะลองเทียบเคียงและจะลองสตาร์ทลองเร่งลองขี่ดูนะครับผม ถ้าว่าเกิดจากตัวนี้ก็เราก็จะได้ ไปหาอะไรตัวนี้มานะครับ ไปเดี๋ยวผมจะทำการถอดนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ให้ดูอีกทีหนึ่งหลังจากที่ใส่แล้วนะครับผม อ่ะนี่นะครับผมตัวนี้คือ ลิ้นเร่งนะครับปีกผีเสื้อนะครับของอัลติสคันนี้นะครับผมคันนี้สีขาว นะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นลิ้นเร่งนะครับ ที่ผมยืมอู่ทีมงานมานะครับเป็นของยาริสนะครับผม นะครับตัวนี้คืออัลติสคันนี้ตัวนี้คือยาริสนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับผมสังเกตดูดีๆนะครับนี่ แม้กระทั่ง นะครับนี่ครับปาก ลิ้นนะครับของตัว ทั้งทั้งสองรุ่นนะครับเท่ากันนะครับนี่ครับ สี่ห้านะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับ สี่ห้านะครับผมนี่ก็สี่ห้านะครับหกขีดสี่ห้า ทุกอย่างเดียวกันเท่ากันหมดนะครับรู ความห่างทุกอย่างใส่ได้หมดนะครับ จะต่างกันอยู่ อย่างเดียวนะครับ ระหว่างลิ้นเร่งยาริสกับอัลติสนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม ต่างกันอยู่ที่ตำแหน่งของ แป๊บน้ำเลี้ยงนะครับแป๊บน้ำเลี้ยงของตัวมอเตอร์นะครับ เขาจะเฉียงคนละข้างแค่นี้เองนะครับผมคือสามารถจับใส่กันได้เลยนะครับ เราก็ เพียงเยื้องตัวสายยางที่จะเข้ากับ ปีกผีเสื้อนะครับผม ป่ะเดี๋ยวผมจะ ติดตั้งตัวนี้เข้าไปดูนะครับแล้วก็จะลองขับดูว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ